สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไลน์เกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้จะมารีวิวหงอคงห้าขวบนะครับ skill ของมันคืออ่าเริ่ม turn โอกาส ยี่สิบแปด เปอร์จะจะเลือกย้ายไปในแถวนะและสร้างอาคารโอกาส สามสิบ เปอร์จะสร้าง landmark ในพื้นที่ทั้งหมดของฉันภายในแถวนะครับ อีก skill หนึ่งก็แถม ห้าสิบห้า เปอร์แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส สามสิบสาม เปอร์ยกเว้นค่าค่าผ่านทางแล้วไปเที่ยวรอบโลกนะ อ่าเซตที่ผมจะเล่นก็หมวกสงกรานต์ แป้นไฮเทค แกนหลุมดำแล้วก็แบตเตอรี่นะครับจะเล่นในสายล้มก่อนนะปะเราไปเล่นกัน อ่าเล่นในแชมเปี้ยนลีกละกันนะแชมเปี้ยนลีกวันนี้เป็นด่าน up down นะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับหงอคงด้วยกันนะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ศึกพญาลิงนะอ้าวยังอัพไม่เต็มหรอมีหมวกสงกรานต์ด้วย
ตาฉันแล้ว
เยี่ยมเลยลงกูก่อนประเดิม
เถาวัลย์แล้ว สี่
วิ่งลูกเออ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เขามีอะไรหนอ เขามีถุงมือไททันนะ อืม เอาวางไว้นี่
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
อ่ะแถมออกนะครับผม วางไว้นี่ก่อน เฮ้ยของเขาไปในแถว ของเขาออกก่อนเลยนะ
สร้าง
แลนมาด้วย ไอ้ยะ
หลุมดำ สิบสอง ห้า
อืม ผมไม่แน่ใจนะว่ามันต้องวาร์ปก่อนหรือเปล่า แล้วสร้างมันถึงจะมีโอกาสเป็นแลนนะสามสิบเปอร์
สามารถยกธงได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ ตาฉันแล้ว
อืม ยาวลูก
สิบสอง
วิ่งไหม เอ้ยไม่มุด
ใช้การป้องกันไหม ไม่แล้ว สิบสองใช้การป้องกันไหม
ใช่ใช่ใช่อะ
ป้องกัน
โหยทำไม เลวร้ายกับเราอย่างนี้
ไม่นะแล้ว
อืม
แปด
โกรธอะไรของเขาเนี่ย
เถาวัลย์แล้ว ห้า ตาฉันแล้ว
เราต้องสร้างแหละเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ทอยตั้งแรงนะแต่ว่ามันออกแค่ ออกแค่หก
เก้า ห้า
เฮ้ยนี่ทะเลทะแลนมาร์กออกนี่เรา
ตาฉันแล้ว
อาจตายได้นะเนี่ย อืม
สิบ
เดี๋ยวเราหลอยเกาะแล้วกัน
เจ็ด ตาฉันแล้ว สิบ เลือกพื้นที่ที่จะอวยพรตาฉันแล้ว
อืมวางไว้นี่ เสี่ยงเนี่ยถ้าถ้าเกิดหมวกสงกรานต์เขาออกนี่เรามีสิทธิ์โดนขัง เอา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  ถอยวืดอีกแล้ว
ตกพื้นที่เรือบิน สร้างแลนด์มาร์คสร้างหลุมดำ
อืม เหมือนรู้อะ
แปด ตาฉันแล้ว เลือกพื้นที่เป้าหมาย
อืม เดี๋ยวเราลงหลุมดำไปเลยนะ มุดปะเนี่ยมุดนะเดี๋ยวเราลุ้นแทมนะครับ ถ้าแทมออกเนี่ยเราจะดูดเขาได้ แทมไม่ออก ไปในแถวเอ้ยของเราทำไมไม่ออกเลยอะ
สร้างแลนด์มาร์ค เย้
ยกเว้นข้ามมาทางแล้วเที่ยวรอบโลก เยี่ยม
ที่ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว สิบ
ตอนนี้อะไรก็ไม่เอื้อเราเลยนะ
พื้นที่เรือบิน ตาฉันแล้วเลือกพื้นที่เป้าหมาย
อืม หลุมดำก็ไม่ออกอีก เฮ้ยไม่จริงนะมันทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ยึดพื้นที่ เลือกพื้นที่ที่ต้องการ สร้างหลุมดำ ยอด สิบสอง
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะจบแล้ว ชี้ทำขี้เกลืออะไรเนี่ยหัวร้อนนะนะ
ห้า
เอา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 
ตาฉันแล้ว
เออ เราจะทอย สามห้าลูกต้องตัดมือเขาก่อน
เจ็ด
เอ้ย เดี๋ยว โอ้ ทอยสามห้า
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว หก
โหเลวร้ายมากเลย
ไม่นะ ยึดพื้นที่ เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
วางไว้นี่ก่อน ถ้าดูดเข้าเผื่อเผื่ออันนี้ไง
ที่ต้องการ
ไปในแถวนะ บินไหมเนี่ย บิน
เจ๋งอ่ะ
เฮ้ยบิน
เจ๋งอ่ะ
ไม่ตัดการ์ดอีก โอ้โหเยี่ยมถ้ามันได้อย่างนี้
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ไม่ให้เขาบินแล้วกัน
สุดยอด
กูไปแล้ว แถมออกนะ เขาน่าจะไปยกนั่นไง
ตาฉันแล้ว เอฟเฟกต์พิเศษแสดง
โกรธอะไรเนี่ย
สิบสอง เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
อืม เดี๋ยวเราวางไว้แถวนี้
ตาฉันแล้ว
ซื้อ
หก
เนี่ยทำเป็นออโต้นะ เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ไม่ไปในแถวนะครับผม ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ตาฉันแล้ว
ซื้อซื้อ
เก้า
อืมจะถอยลงสิบเอ็ดนะแต่มันไม่ได้
ไม่นะ ยึดพื้นที่ เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เราจะฆ่าให้ได้นะ โอ้โห พวกคุณ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
อืมยังไงดีเนี่ย วางแถวนี้ก่อน
Double สิบสอง สร้างหลุมดำ
ดีที่เขาไม่ไปในแถวนะครับ
Double สี่
เฮ้ยเขาก็มีสิทธิ์จบได้กันนี่หว่า อะไรของเขาเนี่ย นอนคุกเถอะไป
ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเที่ยวรอบโลก
ยึดพื้นที่ เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เออ สวยงาม โอ้โหไม่มุดหลุม
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เกินไปแล้ว ดูดเข้าไป ว้าวว้าวหน่อยว้าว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  ว้าวว้าวว้าว เอาอีกเอาอีก เกียร์นิโมเหรอ ไม่ยอมล้มนะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
อืม เอาหนักๆขอหนักๆ บินไหมเนี่ยคูณสามสองเนี่ย
เจ๋ง
เอ้ยบินอีก
ตาฉันแล้ว หก เสี่ยงดวง
จ่ายภาษีให้เมือง เฮ้ย แพ้เลย <laughs> เสียหน้าเลยเราว้าวผิดจังหวะ เอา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 ไม่ยอมจบไม่ยอมจบเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยอมจบเหรอ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ไม่ยอมจบเอ้ามีป้องกันห้าสิบนี่หว่า
สิบ เลือกฟังก์ชันพิเศษ
มา
เลือกแถวที่จะยก
เราก็ เราจะไม่ยอมวิ่งเหมือนกันเราจะจบล้มเขาให้ได้เหมือนกัน
เอฟเฟกต์พิเศษแสดงผล ห้า ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
อืม
แปด
ยังยังยังไม่ไปในแถวเหมือนกัน
แปด เสี่ยงดวง
อยู่นั้นแหละเอ้ยได้การนางฟ้าอีกแล้ว
ตาฉันแล้ว
อืม สวยงาม มุดปะเนี่ย มุดนะ เดี๋ยวเราไปดูดเนาะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ไม่ต้องออกไปอยู่ในนี้แหละ เอาไม่ดูด โอ้ยของเราทำไมมันเป็นอย่างนี้
สิบ เสี่ยงดวง
ย้ายไปวงแหวนเวท ย้ายไปไหน ย้ายมาเปล่าเนี่ย หลุมดำเนี่ย อ้าว โห อะไรวะ ชิงจบล้มซะงั้น
เชียว
มาอีกเกมนึงแล้วกัน แม่ฆ่าไม่ตายนะเมื่อกี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่ะเจอกับรีมัสนะครับรอบนี้
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้รีมัสใส่แป้นปืนมาด้วย จะฆ่าเนี่ยเขายังไงเลยเนี่ย
สี่
อืม โดดแล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ สิบ
ถอยเบิ้ลได้ด้วย ของก็ดีจริง นอนไป
หก
ไม่ต้องออกมาครับ
ตาฉันแล้ว
เออ
สิบ
เดี๋ยวเราจะปล่อยแปนนะ มุดหรือเปล่าเนาะ มุดนะ อ่าแถมออกนะครับผม
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
อืม
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เฮ้ย ป้องกันห้าสิบห้า เอาเรื่องเอาเรื่อง
ตาฉันแล้ว สี่ ไม่นะ
เอ้า ไปบินนะ
ยึดพื้นที่ เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ไม่มุด
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
โอ้โห ไม่ดูด โอ้ย แบตเตอรี่มึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงปะเนี่ย
สามารถยกแถวได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ แปด
ทำไมมันเลวร้ายอย่างเงี้ย
ตาฉันแล้ว
ไม่ไปในแถวด้วยนะ เฮ้ย
ตกพื้นที่เรือบิน
เดี๋ยว เขามีหลุมดำอยู่นะ
หก ตาฉันแล้ว เลือกพื้นที่เป้าหมาย
เราไปนี่เลย เทคเมืองเขาเลยไอ้ไงยกเว้นค่าบันทางนะ
ยึดพื้นที่ เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เราไปบินก่อน เพราะเขาไม่ได้อยู่ในรัศมีการดูดนะ เฮ้ยพวกจะเล่นเกาะ
ตาฉันแล้วเลือกพื้นที่เป้าหมาย
ได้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  เดี๋ยวเราต้องกันเกาะก่อน
สาม ตาฉันแล้ว
สวยงาม
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
อืม เอาวางนี่แหละ โอ้ดูดไม่เข้านะ
ดับเบิลสี่ เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เออ ดูดเข้าไปโอ้ไม่เข้าอีก อืมเดี๋ยวเราไปเทคมันก็ดีกว่า
ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ ยึดพื้นที่ เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
อืม วางนี่ก่อน
ฉันแล้ว ห้า เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ดูดเข้าไป ขังไว้แล้วนะ
สี่
บังคับย้ายไปเนี่ย บังคับย้ายนะ
ยอด
อืม เดี๋ยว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 เรามาอยู่ตรงนี้
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ ตาฉันแล้ว
อืม มังนี่มังนี่
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
อ่าไปในแถวนะ ดูดเข้าไปโอ้โห ดูดไม่เข้าอีกแล้ว
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
อืม เอาไม่ดูด <laughs> เกินไปแหละแบตเตอรี่เราเนี่ย เอาคูณสามสองเนี่ยแหละ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ไม่ไปในแถวนะ ดูเข้าไป เมืองไม่แพงไม่น่าจะตายนะครับผม
เย้
เขาเหลือ ห้า เอ็ม นะ
ห้า
บังคับย้าย
เย้
อืม เอาไหนดี เอานี่แล้วกัน
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เอ่อ เอานี่
ตาฉันแล้ว เจ็ด
เอ้ยพลาดแล้วทีนี้
เลือกพื้นที่ที่จะอวยพร
อืมเราทอย
สิบเอ็ด
เฮ้ยเขาก็ทอยพลาดเหมือนกันเว้ย
ตาฉันแล้ว
เขาจบวิกเถอะ
สิบสอง ตาฉันแล้ว
อืม
สี่
เราเหลือแปนหนึ่งครั้งใช่ไหมเนี่ย น่าจะน่าจะใช่นะ เออแปนเหลือหนึ่งครั้ง
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
วางไว้ก่อน วางกันเมืองแพงเขา <laughs> เดี๋ยวบรรลัยไส้ อุ้ยดีนะไม่ไม่บังคับย้าย
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
อืม
สิบสอง ตาฉันแล้ว
สิบสองลูก เอื้อออกเก้า
ใช้การ์ดป้องกันไหม
อ่าไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่นะ
เฮ้ยนอนคู่ไปก่อนใจเย็นปีมัด
ตาฉันแล้ว
เออ
เก้า ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้ใช้ใช้
ป้องกัน
อือหือ
ไม่นะ
จริงๆเลยตัดการ์ดแปดสิบด้วย
ห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยดีนะไม่ย้ายมาหาเราว้าไปในแถวใช่ไหม อืม นี่มานี่มานี่
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ก่อสร้างก่อสร้าง
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
งบน้อยก็ต้องสร้างน้อย
สิบสอง ตาฉันแล้ว
ซื้อ <laughs> เดี๋ยวแพ้
แปด
ถอนหายใจละรีมัด โอเคนะครับผมก็พอเห็น skill ซึงหงอคงกันไปแล้วเนาะก็มี skill สร้าง landmark ในพื้นที่ของฉันภายในแถวนะ ที่ยังไม่แสดงผลเลย คลิปนี้ก็อาจจะหัวร้อนหน่อยๆอ่ายังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปละ บ๊ายบาย